สวัสดีค่ะหนูใบเตยคนอุดรค่ะ วันนี้หนูก็จะ มาเล่นของเล่นนะคะ ก็ที่เล่นเป็นมุกบานนะคะ ไปกันเลย นี่นะคะก็ไปเอาดินนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเมนูที่หนูทำไว้นะคะ เดี๋ยวหนูจะบอกทีหลังนะคะ อันนี้จะเป็น ซุปหน่อไม้ค่ะ อันนี้จะเป็นเกี๊ยวค่ะ อันนี้ผักกรอบค่ะ แต่ยังไม่กรอบค่ะ อันนี้จะเป็นเอิม ขนมครกนะคะ ก็ตำเอิมตำแป้งของเราเลยตำแป้งของหนูนะคะ อันนี้หนูไม่รู้ว่าคือเมนูอะไรแต่หนูอยากทำหนูก็เลยทำนะคะ น่าจะเกี๊ยวทอดนะคะ นี่เป็นเกี๊ยวทอด มันคือเมนูเกี๊ยวทอด แต่ยังไม่ทอดจะทอดเลยนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำค่ะ หนูก็จะตำเลยนะคะตำ ตำแล้วก็คนไปด้วยค่ะ เอิมลองดูนะคะว่ามันจะทำเมนูที่หนูอยากทำมากที่สุดได้ไหมนะคะ หนู หนู หนูก็ไม่รู้นะคะว่ามันจะทำได้ไหมเนาะ อันดับที่หนึ่งก็ทาแป้งก่อนนะคะ นี่ ทาแป้งก่อนนะคะ อันเมนูนี้จะเป็นเกี๊ยวทอดนะคะ เกี๊ยวทอดที่หนูอยากทำ มากที่สุดเลย เห็นเขาทำแล้วมันน่าอร่อยนะ หนูก็เลยอยากทำ นี่หนูก็ นี่โอ้น้ำสาดกระจายอ่ะ โอ้จากนี้ มีน้ำหวานนะคะ ดอกดาวเรือง ดอกจันนะคะ ไม่รู้นะว่าดอกอะไร แต่ที่รู้ๆก็คือเอามาจาก วัดนะคะ ก็อยากได้หนูก็เลยให้ปู่เก็บให้ แล้วช่องที่หนูถ่ายอยู่นี่ก็ ปู่ก็จะเอาไปลงที่ปู่กับหลานน้อยแล้วก็ใบเตยคนอุดรนะคะ ถ้าใครถ้าถ้าดู ถ้า ถ้าใครอยากดูช่องใบเตยคนอุดร ดูได้นะคะ ใบเตยคนอุดรนะคะ ก็คือมีช่องเป็นของตัวเองแล้วค่ะ นี่เลยนะคะ หนูก็จะใส่ตะไคร้นะคะ ขี้ตะไคร้นะคะ หนูเห็นมันไม่รู้ว่ามันเกิดมาทำอะไร หนูก็เลยแคะนะคะ เหมือนขนมเออไอติมผัดมาก หนูอยากกินไอติมผัดมากเลย หนูก็เลย อันนี้หนูจะทำเป็นไอติมผัดนะคะ หนู หนูก็ผัดมันอยู่ แต่รอให้มันอร่อยนะคะ รอให้มันอร่อย แล้วหนูก็จะมาตำอันนี้เลยค่ะ มันจะเป็นฝักส้มนะคะ นี่นะคะ ฝักส้มหอมมากๆเลยค่ะ ออกแล้วนะคะ ก็ ก็มันก็จะหอมนะคะ หอมมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะคนให้เข้ากันเลยนะคะ อันนี้หนูก็จะใส่เลยนะคะ ใส่เป็นของตกแต่งสักสองสามอันนะคะ อันนี้มันมีไม่เยอะแล้วนะคะ อืม อันนี้จะเป็นเมนูเต็มโต๊ะเลยนะคะ แต่กินจริงไม่ได้นะ อันนี้หนูก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ไม่ใช่ออมหน่อไม้นะ นี่นะคะ หนูก็จะไปตำให้สากโปรดของหนูนะคะ นี่นะคะ แล้วหนูก็จะเคี่ยวไปนะคะ แต่รอให้มันสุกนะคะ มันจะมีความเย็นนะคะ ต้องรอให้มันสุกก่อนนะคะ อันนี้หนูก็จะเสร็จแล้วนะคะ อันนี้เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะ เมนูหนึ่ง เมนูที่หนึ่ง เมนูนี้เลย เอกามาโร่ เป็นขนมเอกามาโร่นะคะ มันเหมือนเป็นขนมญี่ปุ่นแหละ เพราะว่ามันเป็นชื่อญี่ปุ่นนะคะ นี่ แล้วก็โรยของ ที่อร่อยที่สุดเลย อันนี้ก็จะเป็นข่าตะไคร้นะคะ อร่อยมากๆเลยตัวนี้ ถ้าทุกคนยังไม่มาชิมนะคะ ต้องมาชิมเลยนะคะสวนผักของใบเตยคนอุดรนะคะ นี่ อันนี้ยังไม่สุกเลย แป๊บนึงนะคะขอ ขอทำไอติมผัดก่อน นี่ค่ะไอติมผักอยู่ข้างๆหนูเลย ไอติมผัก นี่แหละค่ะ นี่นะคะ หนูก็จะ ใส่ตรงนี้ลง ให้มันนางมาดีๆ จุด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  ก็เหลือแต่รอเลยนะคะ นี่อันนี้หนูอยากให้น้องสุกแล้วนะคะ เมนูที่หนูอยากทำมากที่สุดมากๆเลย นั่นก็คือ เมนูอร่อยที่สุดในเมืองไทยนี้นะคะ มันจะเป็นขนมดาวเรือง แต่เรามีดอกจัน นะคะเป็นขนมดาวเรือง นะ แล้วเราแล้วหนูก็ ตำแป้งไว้เรียบร้อยนะคะตำแป้งเรียบร้อยตำแป้งให้ละเอียดแล้วนะคะ หนูก็จะนี่นะ หนูก็จะผัดไอติมเลย ไอติมผัดของหนูจะมีสองเวอร์ชันอันดับที่หนึ่งใส่น้ำมันด้วยอันดับที่สองไม่ใส่น้ำมันนะคะ น้ำมันน้ำเย็นนี่แหละ นี่นะคะ นี่นะคะสิ่งที่หนู หักเอาไว้หนูก็จะมา คลุกให้น้องเข้ากันเลยนะคะ คลุกให้เข้ากันเสร็จแล้ว ได้แล้วค่ะ นี่ อาลูมันนามาเลยติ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  ติติติ นี่นะคะของที่เราโปะ หน้าน้องไว้ นี่นะคะ แป๊บนึงนะคะขอ ขอหยุดก่อนนะคะ ลูกค้ามาแล้ว ก็คือพ่อของหนูเลยนะคะ พ่อของหนูกำลังนั่งรอนะคะ ฮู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  แล้วก็
ขายอะไรเนี่ยแม่ค้า
เดี๋ยวแม่คะเป็น แนะนำเมนูก่อน แม่ค้าจะขายเป็น อันนี้จะเป็น อาหารของจีนนะคะ
อืม
ของจีนนะ กินได้อร่อยมากๆค่ะ อันนี้จะเป็นขนมโตเกียวค่ะ แต่ยังไม่สุกมาก อันนี้จะเป็นไอติมผัดค่ะ
อืม
อันนี้จะเป็น โต อันค่ะ อันนี้จะเป็นแฮมเบอร์เกอร์ค่ะ แต่ยังไม่ค่อยสุกค่ะ อันนี้จะเป็นเอิมกลิ่นกลิ่นร้านแม่ค้าเองค่ะ
อืม
อันนี้จะเป็นผักกรอบค่ะ นี่ค่ะผักกรอบ
ลม ลมพัดเย็นดี
อันนี้จะเป็นเอิมขนมครกค่ะ
ขนมครกยี่สิบบาทเนี่ย
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าทำให้ แม่ค้าทำอร่อยมากๆเลยค่ะนะคะ นี่นะคะสูตรแม่ค่ะแม่ค้าทำแม่ค้าก็จะใส่ นี่เลยนะคะ แม่ค้าทำ แม่ค้าทำอร่อยมากๆค่ะ นี่นะคะ แล้วแม่ค้าก็จะใส่น้ำนะคะ น้ำตัวนี้ก็จะเป็นน้ำเอาไว้ใส่เอิ่มแป้งนะคะ เอาไว้ใส่แป้งโดยเฉพาะนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ใส่เทลงไปเลยนะคะ นี่ มีอาหารตามสั่งด้วยนะคะ เออแม่ค้าร้านนี้มีอาหารตามสั่งด้วยนะคะ ลูกค้า
ค่ะ
ลูกค้าจะเอาอาหารตามสั่งไหมคะ
เอาผัดกะเพราก็ได้
เอาได้เลยนะคะ แต่แม่ค้าขอตกแต่งให้ลูกค้าอร่อยอร่อยก่อนนะ
โอเค
อาจจะตกแต่งไม่เยอะนะคะ เพราะว่ามันจะหมดแล้วนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าแม่ค้าทำเยอะมากๆนะคะ เพราะว่าแม่ค้าทำอร่อยเนาะลูกค้าก็เลยมาซื้อกับแม่ค้าเยอะนะคะ ลูกค้าแม่ค้าลูกค้านะคะ นี่นะคะไอติมไอติมทาของแม่ค้าก็จะใกล้สุกแล้วนะคะ แม่ค้าอยากทำโมจิมากๆ แต่ว่ามันอยู่พื้นปูนนะคะ แม่ค้าก็ไม่สามารถทำได้นะคะ ลมพัดหนาวมากๆเลยนะคะ ไม่ใช่เย็นนะคะ หลังบ้านคืออากาศดีมากๆค่ะ สวยด้วยเห็นไม้ไผ่ด้วยนะคะ ไปดูกันเลย แต่ต้องรอให้มันสุกก่อนนะคะ เพราะว่ามันสุกนานมากๆ แม่ค้าก็เลยต้องใช้ตัวช่วยกินเลบูนเลยนะคะ นี่นะคะ นี่คือกินเลบูน อืมก็ค่อยใส่ กินเลบูนไม่กินแล้วไม่ตายนะคะ กินเลบูนอร่อยค่ะ
สกปรกไหมล่ะคะ
สกปรกค่ะ แต่รับมาเล่นบ่อยอยู่ค่ะ
เหรอคะ
ค่ะ
แล้วหนูทำไมไม่หาอะไรมานั่งดีๆล่ะคะ
เกิบนี่ไงคะ
เกือบ <laughs> ว่าไทยคือเกือบเหรอคะเกือบคืออะไรคะ
นี่ไงคะก็เกิบก็นี่ไงคะเกิบ
<laughs> บอกไทยยังดีเกือบบ่
นี่เก้าอี้ นั่งเก้าอี้ก็ได้ นี่ยาว่างเข็นบอ
<laughs>
เออเออเอออย่าพังดูค่ะ มันอาจสิหน้าแน่เด้อจ้าลูกค้า แม่ค้าสิเอาน้ำให้กินก่อนเด้อจ้า
จ้า
แล้วแม่ค้าเอาอีหยังรองท้องให้เด้อจ้า
จ้า
โอเคบ่จ้า ฮะ
จ้า
<laughs> ไปเลยค่ะทุก ไปเลยนะคะ เอฟ ซี ทุกท่าน เอฟ ซี ทุกท่าน เอฟ ซี ทุกท่าน ที่มาดูคลิปใบเตย ใบเตยมีความสุขมากๆเลย เพราะว่า ใบเตย มีปูกับพ่อ พอพอเล่นด้วยสนุก มากๆเข้าใจไหม เอฟ ซี
ห่วยร้องเพลงพร้อมบ่
เอฟ ซี มีความสุขที่เห็นหนูมีความสุข เอฟ ซี ก็ถาม ว่าแม่ไปไหน แม่ อยู่ทำงาน ใบเตยก็เลยอยู่กับพ่อ พ่อพ่อ เล่นกับหนูสนุก เพราะว่าหนูนั้น บ่มีไผ มา แทน เพราะว่าหนูรักปู่ รักปู่กับป้าป้าเท่ากัน รักปู่มากมากรักพ่อมากมาก แต่ไม่ชอบนอนกับพ่อ อยากว่า ชอบนอนกับปู่มากๆเลยครับเอซี เพราะว่าหนูเก่ง หนูเก่งมากมาก เพราะว่าหนูเป็นคนอีสาน บ่มีไผแล้ว ผู้ใดก็บ่เล่น น้ำแล้ว ว่าฟันหนูบ่มี เพราะหนูอายคน เพราะว่าแขวหนูบ่มีเลยนะ โอ้โหไม่ได้ หนู ถอนถอนออกไป อีกสี่หนึ่งพอ พอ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 ดึงออกให้เลย แป๊บเดียวเลยเลย ไม่เจ็บเลยเหมือนมดกัด น้องภูพิง มาอยู่ ไปสกล กลับไปแล้วแล้ว นานนานทีมาหาหนูหนู หนูมาหนูเหงา มากๆเลย ใกล้เสร็จแล้ว
โอเคใกล้ปิดคลิปยังไง
ยัง นานมากแล้ว
อืม โอเค ยี่สิบนาทีละ
ขนมยังไม่สุกฉันสิมเลย
อืม <laughs> กระโดนโพด
โอเคนะคะ เดี๋ยวถ้าขนมสุก เดี๋ยวมาทายต่อนะคะ บ๊ายบาย
เจอกันคลิปหน้า
ใช้แล้ว